คลิปวันนี้นะคะพี่เน่ก็จะมาแชร์เมนูสตรอเบอรี่สมูทตี้โยเกิร์ตปั่นนะคะพี่เน่มาพร้อมกับต้นทุนของแต่ละแก้วให้ด้วยนะคะอันนี้เป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะที่เราแบ่งมา100กรัมก็คือจะอยู่ที่ประมาณ9บาทนะคะเดี๋ยวพี่เน่จะใส่สตรอเบอรี่ลงมาก่อนนะคะเทใส่ลงมาเลย เสร็จแล้วค่ะพี่เน่จะใช้โยเกิร์ตเอโร่นะคะอยู่ที่100กรัมก็จะอยู่ที่ประมาณสัก8บาทเนาะ100กรัมนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณสัก100 ml นะคะแล้วพี่เน่ก็เทใส่ลงไปค่ะ ใส่น้ำเชื่อมมิตรผลค่ะลงมาที่2ออนครึ่งอันนี้ก็คือเป็นสูตรหวานปกติของพี่เน่นะคะเท่ากับน้ำเชื่อม100กรัมที่เราใส่ไปค่ะอยู่ที่5บาทนะคะคำนวณเป็นน้ำแข็งกับแก้วรวมกันละกันประมาณ5บาทเนาะเพราะฉะนั้นต้นทุนแก้วนี้ค่ะก็คือประมาณ27บาทนะคะ นี่นะคะน้ำแข็งเต็มแก้วค่ะก็เทใส่ลงไปเลยแล้วเราก็กดเปิดได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะเกิดนะคะเทลงมาแบ่งมานิดเดียวค่ะเรามาไว้สำหรับตกแต่งแก้วนะคะ แล้วเราก็เทตัวสมูทตี้ของเราอะค่ะสีแบบสวยมากเห็นไหมคะพอเวลาที่เราชิลตัวผลไม้แช่แข็งอะค่ะให้เขาแบบนุ่มลงอะค่ะตัวน้ำที่ออกมาจากผลไม้อะค่ะมันจะทำให้เวลาที่เราปั่นเนี่ยให้มีความแบบสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสตรอเบอรี่สมูทตี้โยเกิร์ตค่ะทำง่ายๆแบบนี้เลยนะคะต้นทุนแก้วหนึ่งก็แค่27บาทเท่านั้นเองค่ะ